สวัสดีค่ะ พบกับครูรุ่งสิรินะคะ ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้คุณครูนำเสนอเรื่องการใช้และบำรุงรักษาเครื่องดนตรีสากลค่ะ การใช้และบำรุงรักษาเครื่องดนตรีสากล ประเภทที่หนึ่งคือประเภทเครื่องสายค่ะ คุณครูยกตัวอย่างสองเครื่องนะคะ คือไวโอลินและวิโอลาค่ะ จะมีวิธีใช้และบำรุงรักษาอยู่ด้วยกันสามข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งคือก่อนและหลังเล่น ให้เราใช้ผ้าแห้งเช็ดเบาๆที่ตัวเครื่องนะคะ ข้อที่สองเมื่อเราเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราลดสายเครื่องดนตรีลงไม่ให้ตึง เพราะอาจจะทำให้สายขาดได้ค่ะ ข้อที่สามเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยนะคะ ประเภทเครื่องเป่าลมไม้คุณครูยกตัวอย่างแซกโซโฟนค่ะ มีวิธีใช้และบำรุงรักษาอยู่ด้วยกันสามข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ให้เราใช้ผ้าแห้งเช็ดเบาๆที่ตัวเครื่องจนสะอาดนะคะ ข้อที่สองค่ะ ใช้ผ้านุ่มๆจุ่มน้ำมัน เช็ดไปที่ตัวเครื่องตามรูตามกระเดื่อง ตัวที่เรากดเรียกว่ากระเดื่องนะคะ เช็ดไปรอบๆจนทั่วตัวเครื่อง เพื่อป้องกันการเกิดสนิม เพราะว่าแซกโซโฟนของเราทำมาจากโลหะนะคะ แล้วก็ตามด้วยข้อที่สามค่ะ เก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยนะคะ ประเภทเครื่องเป่าลมทองเหลือง คุณครูจะยกตัวอย่างด้วยกันสองเครื่องค่ะ ก็คือทรัมเป็ตแล้วก็เฟรนช์ฮอร์นนะคะ จะมีวิธีใช้และบำรุงรักษาอยู่ด้วยกันสามข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้เรากดกระเดื่องไล่น้ำลายออกให้หมด เครื่องอ่าชนิดนี้จะมีตัวเครื่องแล้วก็มีปากเป่านะคะ เวลาเราเป่าเราจะเอาปากไปสวมใส่ตัวเครื่องนะคะ ดังนั้นเมื่อเราเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราถอดปากออกไปล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ตามด้วยข้อที่สองค่ะ ใช้ผ้านุ่มๆจุ่มน้ำมัน เช็ดไปที่ตัวเครื่องตามรูตามซอกตามหลืบตามกระเดื่อง เช็ดให้ทั่วทุกซอกทุกมุมนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดสนิมค่ะ แล้วก็ตามด้วยข้อที่สามนะคะ ใช้ผ้าแห้งนะคะ เช็ด คราบน้ำคราบน้ำมันให้สะอาดหมดจด เมื่อเรามั่นใจว่าสะอาดเรียบร้อยแล้วเราก็เก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยค่ะ ประเภทเครื่องริมนิ้วครูยกตัวอย่างเปียโนแล้วก็ออร์แกนนะคะ มีวิธีใช้และบำรุงรักษาอยู่ด้วยกันสองข้อ ข้อที่หนึ่งใช้ผ้าแห้งหรือผ้าสักหลาดเช็ดไปโดยรอบตัวเครื่องแล้วก็ริมนิ้วบริเวณที่เรากดตามซอกเล็กๆมุมอับเล็กๆเช็ดให้สะอาดนะคะ แล้วก็ตามด้วยข้อที่สองค่ะ ปิดฝาครอบเครื่อง แล้วก็คลุมทับด้วยผ้าอีกรอบหนึ่งเพื่อป้องกันฝุ่นละอองเกาะเครื่อง เนื้อหาจบแล้วค่ะ คุณครูมีใบงานนะคะ ใบงานของคุณครูวันนี้คุณครูยกตัวอย่างเครื่องดนตรีมาทั้งหมด สี่ ชนิด ให้นักเรียนบอกชื่อวิธีใช้แล้วก็วิธีเก็บรักษานะคะ คุณครูเชื่อว่าหากนักเรียนดูคลิปการสอนของคุณครู นักเรียนจะสามารถทำใบงานได้ หากยังทำไม่ได้ย้อนกลับไปดูคลิปของคุณครูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ